ต้อกระจกคือภาวะที่เลนส์แก้วตาธรรมชาติของเราขุ่นลง ซึ่งทำให้การมองเห็นแย่ลง มัวมัวมองเห็นไม่ชัด มองเห็นภาพสีเพี้ยน มองเห็นภาพซ้อน หรือการที่เจอแสงจ้าๆ เราก็อาจจะรู้สึกว่าแสงมันกวนเรามากขึ้น กลางคืนเองก็จะเจอเหมือนกันว่าแสงที่น้อยลงเนี่ยทำให้เราใช้ชีวิตได้ยากขึ้น สาเหตุของต้อกระจกหลักๆ ก็คืออายุที่เพิ่มมากขึ้น เมื่อเราอายุมากกว่า 50-55 ปีขึ้นไป เราก็จะเป็นต้อกระจกเพราะเลนส์มันเริ่มขุ่นนอกจากนั้นอาจจะเกิดจากการที่เรากินยาสเตียรอยด์เป็นเวลานาน การที่เคยมีอุบัติเหตุทางตา การที่มีการอักเสบในตาเป็นเวลานาน เป็นตั้งแต่กำเนิดหรือเป็นตั้งแต่ในเด็กๆ ซึ่งจะเจอได้น้อยกว่า ถ้าเราอายุอยู่ในกลุ่มที่อายุมากขึ้นมากกว่า 50-55 ปีขึ้นไป เริ่มมีอาการที่มองเห็นไม่ค่อยชัด เรามีภาวะต้อกระจกหรือยัง หรือว่าควรจะรักษา ควรจะต้องผ่าตัดหรือยัง แนะนำให้เข้ามาตรวจนะคะ
การรักษาต้อกระจกนะคะ วิธีที่ได้ผลดีที่สุดก็คือการผ่าตัดนำเลนส์ที่ขุ่นออกแล้วก็ใส่เลนส์เทียมเข้าไปทดแทนค่ะ ใช้ระยะเวลาผ่าตัดไม่นานค่ะ 15-30 นาทีก็เสร็จแล้วผ่าเสร็จก็สามารถกลับบ้านได้ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลนะคะ การผ่าตัดเราใช้ยาชาหยอดเฉพาะที่หรือเป็นยาฉีดเฉพาะที่ค่ะ การฟื้นตัวก็ค่อนข้างไวค่ะ การมองเห็นจะดีขึ้นในเวลาไม่กี่วันค่ะ
ชนิดของเลนส์แก้วตาเทียมหรือ intraocular lens แบ่งเป็นเลนส์ที่จะโฟกัสระยะไกลระยะเดียว หรือ monofocal intraocular lens เลนส์ตัวนี้จะถูกออกแบบมาเพื่อให้โฟกัสได้ในระยะเดียว ซึ่งปกติมักจะทำให้โฟกัสได้ชัดในระยะไกล ทั้งนี้ถ้าใส่เลนส์กลุ่มนี้ในการอ่านหนังสือหรือในการมองใกล้อาจจะยังจำเป็นจะต้องพึ่งพาแว่นสายตาอยู่ค่ะ
เลนส์แก้วตาเทียมแบบโฟกัสหลายระยะ หรือ Multifocal Intraocular Lens ข้อดีคือช่วยให้คนไข้สามารถมองเห็นชัดได้ทั้งในระยะไกลกลางและใกล้ และลดการพึ่งพาแว่นสายตาหลังการผ่าตัด แต่ในบางรายอาจเห็นแสงกระจายหรือรัศมีรอบดวงไฟโดยเฉพาะในเวลากลางคืนได้ค่ะ
เลนส์แก้วตาเทียมแบบเพิ่มระยะการมองเห็น หรือ Extended Depth of Focus หรือ EDOF เป็นเลนส์ที่ทำให้สามารถมองชัดได้หลายระยะ โดยเฉพาะในระยะไกลและระยะกลาง นอกจากนี้ยังมีแสงรบกวนในเวลากลางคืนน้อยกว่าแบบมัลติโฟคอล ทำให้ผู้ป่วยสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ดีมากขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งแว่นมากนักครับ
เลนส์แก้วตาเทียมสำหรับผู้ที่มีสายตาเอียง หรือ Toric Intraocular Lens ออกแบบมาเฉพาะสำหรับผู้ที่มีสายตาเอียง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็นและเพิ่มความคมชัดได้ในทุกระยะ หลังผ่าตัดผู้ป่วยจึงสามารถลดการพึ่งพาการใส่แว่นได้นั่นเองครับ
แล้วเราควรเลือกเลนส์แก้วตาเทียมแบบไหน
การเลือกเลนส์ขึ้นอยู่กับ
ไลฟ์สไตล์ของผู้ป่วย
ค่าการวัดสายตา และสภาพตาโดยรวม
ความคาดหวังหลังการผ่าตัด
ปรึกษาจักษุแพทย์เพื่อเลือกเลนส์ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณค่ะ
มองโลกสดใส
มองโลกสดใสปลอดภัย
สดใส
ปลอดภัยไร้
ไร้กังวล
ปลอดภัยไร้กังวล
กังวล เชิญมาตรวจและรับคำปรึกษากับเราได้ค่ะ